จัดอันดับ สิบ กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ถ้าสงครามโลกครั้งใหม่ปะทุขึ้น ใครจะยืนหยัดเป็นมหาอำนาจบนสมรภูมิ วันนี้เราจะพาคุณไปดู สิบ อันดับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบห้า แต่ละชาติไม่ได้แค่มีทหารแต่มีเทคโนโลยีสุดล้ำอาวุธ ทำลายล้างและพลังการข่มขวัญที่โลกต้องสะเทือน อันดับหนึ่ง สหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ พญาอินทรีเจ้าแห่งฟ้า งบกลาโหมมากกว่า แปดแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ มีเรือบรรทุกเครื่องบิน สิบเอ็ด ลำ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เอฟ สามสิบห้า และโดรนล่องหน มีฐานทัพกระจายทั่วโลก สหรัฐคือเบอร์หนึ่งทั้งด้านเทคโนโลยีกำลังพลและอิทธิพลระดับโลก อันดับสอง จีน มังกรแห่งเอเชีย ทหารประจำการกว่า สอง ล้านนาย มากที่สุดในโลก พัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินของตัวเอง เทคโนโลยี เอ ไอ และ Cyber War ล้ำหน้า เป้าหมายของจีนชัดเจน ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งภายในไม่กี่สิบปี อันดับสาม รัสเซีย หมีขาวอันตราย กองทัพนิวเคลียร์อันดับหนึ่งของโลก รถถัง ที สิบสี่ Armata และระบบป้องกัน เอส สี่ศูนย์ศูนย์ แม้เศรษฐกิจจะลำบากแต่แสนยานุภาพยังน่ากลัว รัสเซียยังคงเป็นยักษ์ใหญ่ด้านการรบภาคพื้นดิน อันดับสี่ อินเดีย ช้างศึกแห่งเอเชียใต้ ทหารมากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคน อาวุธนิวเคลียร์พร้อมยิง พัฒนาระบบอาวุธและอวกาศของตัวเอง อินเดียเติบโตเร็วและเป็นกำลังสำคัญของโลกใหม่ อันดับห้า สหราชอาณาจักร ยู เค ราชสีห์แห่งยุโรป กองทัพเล็กแต่ทันสมัยมาก เรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth เป็นพันธมิตรเนโตที่แข็งแกร่ง อังกฤษยังครองอิทธิพลในเวทีระหว่างประเทศ อันดับหก ฝรั่งเศส พญาอินทรีแห่งยุโรปตอนกลาง มีกองทัพนิวเคลียร์และเรือบรรทุกเครื่องบินของตัวเอง กองทัพฝรั่งเศสเน้นการรบทั่วโลกในอดีตอาณานิคม ฝรั่งเศสคือกองทัพน้อยแต่หมัดหนัก อันดับเจ็ด ญี่ปุ่น ซามูไรไฮเทค แม้มีข้อจำกัดตามรัฐธรรมนูญแต่มีเทคโนโลยีขั้นเทพ กองกำลังป้องกันตนเองที่ล้ำสมัยสุดในเอเชีย เป็นพันธมิตรแนบแน่นกับสหรัฐ ญี่ปุ่นอาจไม่รุกแต่รับไม่มีพลาดแน่นอน อันดับแปด เกาหลีใต้ เสือซุ่มแดนโสม อยู่ในภาวะพร้อมรบตลอดเวลา พัฒนา เอ ไอ และโดรนสำหรับการรบล้ำหน้า ทหารเกณฑ์จำนวนมากฝึกหนัก อยู่ใกล้เกาหลีเหนือจึงต้องแข็งแกร่งเสมอ อันดับเก้า เยอรมนี เครื่องจักรเหล็กแห่งยุโรป ผู้นำด้านเทคโนโลยีการผลิตอาวุธ ทัพบกและทัพอากาศมีคุณภาพสูง ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เนโตในยุโรป เยอรมนีแม้สงบแต่พร้อมเสมอ อันดับ สิบ ตุรกี สะพานเชื่อมโลกอาหรับกับยุโรป ทัพบกใหญ่ที่สุดในเนโตนอกสหรัฐ มีบทบาทมากในตะวันออกกลาง อาวุธผลิตเองได้หลายประเภท ตุรกีกำลังจะกลายเป็นพลังแห่งภูมิภาค โลกกำลังเปลี่ยนและกองทัพก็เปลี่ยนตาม ประเทศไหนจะขึ้นสู่จุดสูงสุดต่อไป ฝากกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดว่า ใคร คือกองทัพที่น่ากลัวที่สุดในอนาคต ฝากกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ